กาลิเลโอ กาลิเลอี มีชีวิตอยู่ในช่วงปีคริสตศักราช หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบสอง เขาได้ทำการศึกษาและทดลองมากมายหลายด้าน การค้นพบของกาลิเลโอก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงและการพัฒนาทางด้านวิทยาศาสตร์และดาราศาสตร์อย่างมหาศาล เขาได้พัฒนากล้องโทรทัศน์ให้มีประสิทธิภาพมากพอสำหรับการศึกษาวัตถุท้องฟ้า ทำให้เกิดวิชาการด้านดาราศาสตร์มีความเจริญก้าวหน้าอย่างมาก รวมทั้งยังได้ค้นพบดวงจันทร์บริวารของดาวพฤหัสบดี จุดมืดของดวงอาทิตย์ ผิวดวงจันทร์ไม่เรียบ และค้นพบปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์อีกมากมาย อีกทั้งกาลิเลโอได้พัฒนาเครื่องจับเวลา นาฬิกาลูกตุ้ม และเขายังได้อธิบายการตกอย่างอิสระของวัตถุไปว่า วัตถุที่มีมวลต่างกันจะตกสู่พื้นโลกพร้อมกัน เมื่อปล่อยจากตำแหน่งเดียวกัน พร้อมๆกัน ซึ่งนาซาได้พิสูจน์แล้วว่าคำกล่าวนั้นเป็นความจริงเมื่อทำการทดลองในสภาวะสูญญากาศ กาลิเลโอถือเป็นบุคคลสำคัญที่มีความกล้าหาญในการแสดงความคิดเห็น ซึ่งเห็นได้จากการสนับสนุนทฤษฎีของโคเปอร์นิคัสที่กล่าวไว้ว่าดวงอาทิตย์เป็นศูนย์กลางของระบบสุริยะ เป็นการล้มล้างความเชื่อดั้งเดิมที่ว่าโลกเป็นศูนย์กลางของเอกภพและมีดวงดาวอื่นรวมดวงอาทิตย์โคจรรอบโลก ในคลิปนี้ครับ Topsaradee TV จะพาไปรับชม กาลิเลโอ กาลิเลอี ผู้บุกเบิกวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ ชีวิตในวัยเด็กและการศึกษา กาลิเลโอ กาลิเลอี เกิดเมื่อวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ คริสตศักราช หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบสี่ ที่เมืองปีซา ประเทศอิตาลี ซึ่งเขาเป็นลูกชายคนแรกในบรรดาลูกหกคน และครอบครัวของเขาคาดหวังให้เขามีอาชีพทางการแพทย์ และเขาได้ทำการลงทะเบียนเรียนที่มหาวิทยาลัยปีซ่า ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบเอ็ด เพื่อศึกษาวิชาแพทย์ แต่ในไม่ช้าเขาก็หลงใหลในคณิตศาสตร์และฟิสิกส์ ในช่วงเวลาที่เขาเรียนที่มหาวิทยาลัย กาลิเลโอเริ่มตั้งคำถามเกี่ยวกับมุมมองของอริสโตเติล ซึ่งเป็นที่ยอมรับอย่างกว้างขวาง ซึ่งทำให้เขาสนใจวิธีการทางวิทยาศาสตร์และการทดลอง โดยทั่วไปกาลิเลโอเป็นนักศึกษาที่อ่อนน้อมถ่อมตน และมีระเบียบวินัยที่ดี แต่เมื่อมีประเด็นที่จะต้องแสดงความคิดเห็นในด้านคณิตศาสตร์และฟิสิกส์ กาลิเลโอจะมีบุคลิกที่เปลี่ยนไปเป็นอีกแบบ ซึ่งกล่าวคือเขาไม่ลังเลที่จะแสดงความคิดเห็นหรือโต้แย้งในประเด็นต่างๆ ที่เขาคิดว่าไม่มีความชัดเจน โดยเฉพาะวิธีปฏิบัติของนักปราชญ์ชาวกรีกที่ใช้กระบวนการทางตรรกะมาอธิบายปรากฏการณ์ทางวิทยาศาสตร์โดยไม่มีการทดลอง ซึ่งในขณะที่เขายังเรียนอยู่นั้น เขาก็ค้นพบทฤษฎีการแกว่งของลูกตุ้ม และทฤษฎีที่เขาค้นพบนี้ ซึ่งต่อมาได้นำไปใช้ในการประดิษฐ์นาฬิกาให้เที่ยงตรงขึ้น หลังจากจบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยปีซ่าในปีคริสตศักราช หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบห้า กาลิเลโอก็ได้เป็นอาจารย์สอนคณิตศาสตร์ในมหาวิทยาลัยที่เรียนจบ และที่นี่เองที่เขาได้ทดลองครั้งสำคัญในปีคริสตศักราช หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเอ็ด เพื่อพิสูจน์ว่าทฤษฎีการตกของวัตถุที่นำเสนอโดยอริสโตเติลนั้นไม่ถูกต้อง โดยอริสโตเติลได้เสนอว่าวัตถุที่มีมวลมากกว่าจะตกถึงพื้นก่อน กาลิเลโอจึงเริ่มการทดลองโดยปล่อยวัตถุที่มีมวลต่างกันสองชิ้นจากยอดหอเอนปีซ่าในเวลาพร้อมกัน ซึ่งวัตถุดังกล่าวได้ตกถึงพื้นภายใต้แรงโน้มถ่วงของโลกพร้อมกัน ซึ่งหมายความว่าความคิดของอริสโตเติลนั้นไม่ถูกต้อง ผลงานด้านดาราศาสตร์ ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันหกร้อยเก้า กาลิเลโอได้เรียนรู้เกี่ยวกับการประดิษฐ์กล้องโทรทัศน์ ซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่สามารถขยายวัตถุที่อยู่ไกลออกไปได้ เขาได้สร้างและพัฒนากล้องโทรทัศน์รุ่นปรับปรุงของเขาเอง ด้วยเครื่องมือนี้กาลิเลโอได้ทำการสังเกตการณ์ทางดาราศาสตร์หลายอย่าง ซึ่งหนึ่งในการค้นพบที่สำคัญที่สุดของเขาได้แก่ ดวงจันทร์ที่ใหญ่ที่สุด สี่ ดวงของดาวพฤหัสบดี ซึ่งปัจจุบันนั้นรู้จักกันในชื่อดวงจันทร์ของกาลิเลียน ซึ่งการค้นพบนี้ให้หลักฐานที่น่าสนใจเกี่ยวกับแบบจำลองศูนย์กลางของระบบสุริยะที่เสนอโดยนิโคลัส โคเปอร์นิคัส ซึ่งระบุว่าดาวเคราะห์ต่างๆ โคจรรอบดวงอาทิตย์ไม่ใช่โลก การสังเกตพื้นผิวของดวงจันทร์ที่ไม่ได้ราบเรียบดังที่อริสโตเติลกล่าว กาลิเลโอได้ตีพิมพ์หนังสือชื่อ The Starry Messenger ซึ่งหักล้างกับความคิดกับคริสตจักรคาทอลิก ข้อสังเกตเหล่านี้ท้าทายอำนาจของศาสนจักร และนำไปสู่ความขัดแย้งที่จะกำหนดชีวิตของกาลิเลโอในภายหลัง ความขัดแย้งกับคริสตจักร เมื่องานของกาลิเลโอได้รับการยอมรับ และเขาสนับสนุนทฤษฎีเฮลิโอเซนตริกของนิโคลัส โคเปอร์นิคัสอย่างเปิดเผย เขาต้องเผชิญกับการต่อต้านที่เพิ่มขึ้นจากคริสตจักรคาทอลิก ซึ่งยึดถือมุมมองที่เป็นศูนย์กลางจักรวาลคือโลก ในขณะที่สอดคล้องกับความเชื่อทางศาสนาของพวกเขา การศึกษาวิจัยด้านวิทยาศาสตร์ควรเป็นอิสระจากความเชื่อทางศาสนาหรือศาสนสาร ปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์ที่ระบุไว้ในไบเบิลที่คัดลอกกันต่อมานั้นอาจจะเป็นความพยายามในการเขียนเพื่อให้ผู้อ่านได้เข้าใจง่ายๆ แต่ไม่ตรงกับความจริงทางดาราศาสตร์ที่มองจากมุมมองของนักวิทยาศาสตร์และผู้ที่เกี่ยวข้องหรือมีอำนาจในศาสนาจักรเองก็ไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญที่บอกไว้ว่าสิ่งที่เขียนในไบเบิลนั้นผิดหรือถูก แม้ว่าศาสนาจักรจะมีจุดยืนอย่างไร กาลิเลโอยังค้นคว้าและตีพิมพ์ผลงานชิ้นเอกของเขาชื่อ Dialogue Concerning the Two Shaped World System ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันหก หกร้อยสามสิบสอง ในผลงานชิ้นนี้เขาได้เสนอข้อโต้แย้งและบทสนทนาที่โต้ตอบกันในเรื่องทฤษฎีปโตเลมีและทฤษฎีโคเปอร์นิคัส โดยกาลิเลโอได้พยายามหลีกเลี่ยงว่าเขาไม่ได้สนับสนุนทฤษฎีโคเปอร์นิคัสเลย น่าเสียดายที่สิ่งนี้นำไปสู่การไต่สวนของเขาโดยการสอบสวนของนิกายโรมันคาทอลิกในปีคริสตศักราช หนึ่งพันหกร้อยสามสิบสาม ซึ่งเขาถูกตัดสินว่ามีความผิดฐานนอกรีต กาลิเลโอถูกพิจารณาโทษทัณฑ์กักขังตลอดชีวิต และใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ภายใต้การกักขังบริเวณในบ้าน ในระหว่างที่โดนกักขังบริเวณ กาลิเลโอได้เขียนหนังสือเล่มใหม่ชื่อ Two New Sciences ซึ่งอธิบายถึงวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ สองแขนง โดยส่วนแรกได้อธิบายถึงด้านกลศาสตร์ อาทิเช่น การเคลื่อนไหวของวัตถุและแรงที่กระทำต่อวัตถุ ส่วนที่สอง อธิบายถึงคุณสมบัติของสสาร หนังสือได้ตีพิมพ์ขึ้นนอกประเทศอิตาลีในปีคริสตศักราช หนึ่งพันหกร้อยสามสิบแปด ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าอัศจรรย์ว่าผลงานของไอแซค นิวตันเป็นแนวทางเดียวกันกับของกาลิเลโอที่ได้คิดทิ้งไว้ ภายหลังจากการเสียชีวิต งานของกาลิเลโอได้วางรากฐานสำหรับฟิสิกส์และดาราศาสตร์สมัยใหม่ แนวทางที่เคร่งครัดในการสืบเสาะหาความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์ และการเน้นการทดลองช่วยกำหนดรูปแบบและวิธีการทางวิทยาศาสตร์อย่างที่เรารู้จักกันในปัจจุบัน นอกจากนี้การสังเกตการเคลื่อนที่ของดาวเคราะห์และธรรมชาติของวัตถุในการตกอย่างอิสระมีส่วนสำคัญต่อการกำหนดกฎการเคลื่อนที่และแรงโน้มถ่วงของไอแซค นิวตัน และเมื่อเวลาผ่านไปคริสตจักรคาทอลิกกลับมาทบทวนจุดยืนของตนต่อการพิจารณาคดีของกาลิเลโอ โดยยอมรับข้อผิดพลาดในการจัดการกับคดีของเขา ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง สมเด็จพระสันตะปาปา จอห์นปอลที่สอง ได้ออกแถลงการณ์และแสดงความเสียใจต่อการปฏิบัติต่อกาลิเลโอของศาสนจักร โดยยอมรับในผลงานทางด้านวิทยาศาสตร์ของเขา เขาแสดงให้เห็นถึงความสำคัญของการท้าทายความเชื่อที่เป็นที่ยอมรับและการแสวงหาความจริงโดยใช้เหตุผลตามหลักฐาน ความยืดหยุ่นของเขาในการเผชิญกับความทุกข์ยังคงเป็นแรงบันดาลใจสำหรับนักวิทยาศาสตร์และนักคิดจนถึงปัจจุบัน บทสรุป ชีวิตและงานของกาลิเลโอ กาลิเลอี เป็นตัวอย่างของจิตวิญญาณแห่งความอยากรู้ อยากเห็น และการค้นคว้าทางวิทยาศาสตร์ที่กระตุ้นความก้าวหน้าและความเข้าใจ การค้นพบของเขาในด้านดาราศาสตร์และฟิสิกส์ได้วางรากฐานสำหรับการปฏิบัติทางวิทยาศาสตร์และสร้างความเข้าใจสมัยใหม่เกี่ยวกับจักรวาล แม้ว่าเขาจะเผชิญกับการต่อต้านจากศาสนจักร กาลิเลโอยังคงยืนหยัดและเป็นเครื่องพิสูจน์ถึงพลังแห่งสติปัญญาของมนุษย์ และการแสวงหาความรู้ การมีส่วนร่วมของเขายังคงเป็นแรงบันดาลใจให้นักวิทยาศาสตร์และนักคิดรุ่นต่อรุ่น ทำให้เขาเป็นหนึ่งในบุคคลที่มีอิทธิพลมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของวิทยาศาสตร์นั่นเองครับ และนี่ก็คือเรื่องราวของกาลิเลโอ กาลิเลอี ผู้บุกเบิกวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ ถ้าข้อมูลตรงไหนมีข้อผิดพลาดหรือตกหล่นไป ทางเราก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเรา และเพื่อที่ทุกคนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางเราครับ แล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ